เสร็จสิ้นการถ่ายทำวันนี้แล้วนะครับ เราจะพักกองถ่ายกันหนึ่งวันเพื่อเซตคิวถ่ายทำกันใหม่ พบกันวันพรุ่งนี้ในที่ประชุมนะครับทุกแผนก
สวัสดีครับพี่ อ้าว สวัสดีครับอาจารย์ มีข่าวคืบหน้าไหมครับ
ไม่มีเลยวายุ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ค้นหาตัวพี่มาร อย่างกับงมเข็มในมหาสมุทรแต่ก็ไร้วี่แวว แล้วตัวพี่เองก็ให้ลูกน้องติดประกาศหาคนหายทั่วเมืองไปแล้ว
นี่มันจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับอาจารย์
ก็นั่นน่ะสิวายุ
ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆครับ แล้วนี่ทางท่านสารวัตรเขาว่ายังไงบ้างครับ
ท่านก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตรวจค้นหลังศาลนั่นแต่เช้าแล้วนะ หลังศาลนั่นไม่มีบ้านคนอยู่จริงๆ
ไม่มีร่องรอยการฆาตกรรมหรือการลักพาตัวเลยเหรอครับอาจารย์
ไม่มีหลักฐานแม้แต่การฆาตกรรมหรือว่าลักพาตัวเลยวายุ
เป็นไปได้ยังไง
ก็นั่นน่ะสิ อาจารย์ห่วงแก้ว ครับอาจารย์
อาจารย์ขาอาจารย์ไม่โทรกลับมาเลยนะคะ ปล่อยให้ฉันกับนรี แล้วก็หนูพลอยนภาเนี่ยรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอฟังข่าวดีจากอาจารย์ จนรากแทบจะงอกคาบ้านอยู่แล้วนะคะอาจารย์ขา It's almost twenty hours นี่มันเกือบจะยี่สิบชั่วโมงแล้วนะคะอาจารย์ขายังไม่มีข่าวดีข่าวร้ายอะไรบ้างเลยเหรอคะอาจารย์
คืออาจารย์ครับ ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยครับเพราะว่าท่านสารวัตรบอกว่า ยังค้นหาตัวพี่มารไม่พบเลยครับอาจารย์
มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ It's impossible ค่ะอาจารย์ขา ที่จู่ๆพี่มารจะหายตัวไปกลายเป็นอากาศธาตุโดยปราศจากร่องรอยใด ๆ ที่ทางตำรวจจะไม่สามารถค้นหาหลักฐานใด ๆ ได้เลยแบบนี้นะคะอาจารย์ขา
อาจารย์พวงแก้วครับ คือทางท่านสารวัตรใหญ่เนี่ยท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้แต่อย่างใดเลยนะครับ ท่านก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็สุนัขตำรวจเนี่ยค้นหาตัวพี่มารอย่างเต็มกำลัง จนแม้แต่วินาทีนี้ก็ยังไม่ยุติการค้นหาเลยนะครับอาจารย์ แต่ว่าอาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่า ท่านสารวัตรท่านบอกว่า ไม่มีหลักฐานที่จะนำไปสู่รูปคดีฆาตกรรมหรือว่าลักพาตัวได้เลยครับอาจารย์
โอ้ ค่อยฟังเป็นข่าวดีหน่อยนะคะ Good news good news <laughs> แต่ยังไงซะพวกเราทางเนี้ยก็อดที่จะร้อนอกร้อนใจไปไม่ได้หรอกค่ะ คนหายไปทั้งคนจะให้พวกเราทำมาเป็นเริงร่าสำราญบานใจ มันก็ผิดวิสัยจริงไหมคะอาจารย์ขา
อาจารย์พวงแก้วครับ คือผมกับวายุเนี่ยก็เดือดร้อนใจไม่แพ้อาจารย์หรอกครับ อาจจะมากกว่าอาจารย์ด้วยซ้ำ เพราะเราสองคนเป็นสองคนสุดท้ายที่อยู่กับพี่มานก่อนเขาจะหายตัวไปครับอาจารย์ โอเคอาจารย์อาจารย์ใจเย็นนะครับคือ ผมกับวายุแล้วก็ทางท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะขอค้นหาตัวพี่มานอย่างสุดความสามารถแล้วกันนะครับอาจารย์ ขอให้อาจารย์วางใจนะครับ
ค่ะ อีฉันจำเป็นที่จะต้องวางใจใช่ไหมคะอาจารย์
เราทุกคนจำเป็นต้องวางใจครับอาจารย์
ค่ะ อีฉันจะวางใจค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์อาคมมากนะคะที่ช่วยเป็นธุระ สวัสดีค่ะอาจารย์
ยังไม่มีอะไรคืบหน้าใช่ไหมคะคุณน้า
จ้ะ
หนูว่าเราประกาศหาคนหายในอินเทอร์เน็ตดีไหมคะ
อย่าเลยจ้ะ เดี๋ยวทางอังกฤษรู้เรื่องเข้ามันจะวุ่นวายกันไปใหญ่
ให้ทางคุณพ่อพลอย ช่วยตามหาพี่พิมานอีกแรงหนึ่งไหมคะคุณน้า
อย่าเพิ่งรบกวนท่านตอนนี้เลยจ้ะ บางที เหตุการณ์มันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่เราคิดก็ได้
วายุ
ครับ
คืนนี้วายุว่างแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
เราพึ่งตำรวจอย่างเดียวไม่ได้แล้วเหรอวายุ
อาจารย์หมายความว่ายังไงครับ
ก็ บางอย่างที่วิทยาศาสตร์หาคำตอบไม่ได้ เราก็ต้องขอคำปรึกษาจากเอ็กซ์เพรสเฉพาะทางที่แบบ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์
อาจารย์หมายถึง
พระนวายุ ลูกน้องพี่แนะนำให้เราไปพบพระอาจารย์รูปหนึ่ง ที่รู้จักสารนั้นเป็นอย่างดี เดี๋ยววายุจะกลับไปอาบน้ำที่โรงแรมใช่ไหม
ครับอาจารย์
โอเคงั้นดีเลย ไปรอพี่ที่โรงแรมนะเดี๋ยวสักประมาณ สองทุ่มแล้วกัน พี่จะไปรับ
โอเคครับ